เราจะอยู่ไหมนะครับ
เอา เอาล่ะ
ผมวางแผนไว้ว่าจะเอาลงยังไง คือยังไงเราต้องเอาต้นแม่นี้ลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเซาะมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วแนวทางมันไปทางนู้น ก็เดี๋ยวจะเซาะมันพอมันเอียงสักหน่อยก็จะ จับตรงนี้ให้ได้ เพราะว่าอันนี้น่าจะโบเป็นสิบกว่าโลมันตัดลงมาไม่ไหว มันต้องค่อยๆจับปุ๊บ แล้วก็ให้มันโน้มลงมาแล้วค่อยๆตัดตัด
เดี๋ยวต้องดูว่าแนวทางกับความเป็นจริงเป็นยังไง
ดูนะ เราเดี๋ยวอันนี้ขวางทางเราตัดออกก่อน
ฮะตัดเลยเหรอ
ตัดออกก่อนก็ไม่เป็นไรเออ
ตัดเลยเหรอ ตัดเลยเหรอ
ดูนะ อันนี้ก็ขวาง
ทำร้ายจิตใจนะเนี่ย
เราก็ตัดออกก่อน
อีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่
แล้วคือมันจะเกิดมาใหม่ไหมเนี่ย
เออนี่ คือเรามีเยอะ
นี่มีเยอะคุณก็รักษามันหน่อยก็ดีนะ จับมีดดีๆนะจ๊ะ
ไปแล้วนะ มันเริ่มไปทางนั้นเธอขยับมาทางนี้
คือเราควรจะหลบไหม เราควรจะหลบใช่ไหม
นี่คือต้องวางแผนก่อน
เธอจะดันมาทางเราไหมเนี่ย
ใช่
งั้นเราก็ต้อง
ตากล้องต้องเออระวังรั้วระวังรั้ว
ขอเปลี่ยนมุมแป๊บนึงนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันต้องอย่างนี้ โอ้
บ๊ายบาย
โอ้
ระวังระวังรั้ว
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวระวังมีดนะ อ้าว ขอบคุณมากนะที่ให้ผลผลิตเรานะ จะเป็นปุ๋ยต่อนะจะเจริญเติบโตต่อนะ อันนี้ก็จะกินให้เกิดประโยชน์นะ
แล้วเราก็
โอ้สวยอ่ะ สวยอ่ะ
ตัดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นตรงรั้วมันปวดรั้วนั่นนะ โอเค อ้าวยกมาแชะหน่อยยกไหวไหม
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวหนักเกิน เดี๋ยวต้องเอารถมาใส่
เอาสต็อปนะจะถ่ายเป็นรูปแทน